มันต่ำกว่านี้เอ้ยเพื่อนกูเออ กูกลัวเพื่อนกูตาย กูจะยอมเสี่ยงไปดู เลยเพื่อนของกูกูจะลองเสี่ยงไปดู เชีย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 โอเคกูไม่เสี่ยงแล้วไปดีกว่า <laughs> กูกลับ กูอยากจะไปช่วยเพื่อนแต่กูเห็นหุ่นยนต์กูเลยหนีแม่งเลย อีกีตาร์มึงด้วย เงี้ยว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  เนี่ยวันนี้ผมมาอยู่ในเกมปริศนาที่ผมไม่รู้จัก เกมเชี่ยอะไรวะแต่ cutscene เมื่อกี้คือใช้ได้ผมชอบ เออผมต้องรอโหลดแป๊บนึงแล้วก็ต้องรอตั้งชื่อเพราะว่าผมเพิ่งเข้ามาเล่นเกมนี้เป็นครั้งแรก ซึ่งแน่นอนกูอาจจะเออโดนระเบิดเวลาเฮียอะไรก็ได้ที่กูต้องงง สเปเชียล โอ้ เซ็กซี่จังเลย <laughs> ทำไมน้องน่ารักจังเลยอ่ะ ผมแค่เออแปลผมแค่เออชอบดูอนิเมะมากกว่าคุณ cutscene เป็นไงมา โอ้เป็นเมืองนิวยอร์กซิตี้ ไม่ใช่นิวยอร์กมันเป็นเมืองประเทศเออ Japan แล้วญี่ปุ่น ฮะอะไรอุปกรณ์อินเทอร์เน็ตเอออย่างปกติคลิกคลิกข้ามเลย โอ้ย จะดู cutscene ต่อเอาอะไร เดี๋ยวเจอนักท่องเที่ยวไหมมีกาลีน่าไหมไอสัตว์ไม่มีกาลีน่ากูทำเอา Google Play ปิดก่อน มา กลับมากันต่อมา กด มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผิดเซิร์ฟ โอเค cutscene เป็นไง
歴史が歯車とともに動き出す。
歴史が歯車とともに動き出す時、
ไอ้เหี้ยภาษาเลยวะ
巨人は生まれる。
巨人は生まれる。
มันกำเนิดขึ้น
それはまるで
それはまるで
神が降臨したかのごとく、
神が降臨したかのごとく、
混沌と争いを生み、
混沌と争いを生み、
そして終結させ、
そして終結させた。
その力は
โอ้โห
その力はあまりにも強大だ。
あまりにも強大だ。人類の運命さえ握るかのよう。
人類の運命さえ握るかのよう。
しかし巨人は、
しかし巨人、
ちっぽけな人類の
ちっぽけな
ถ้าแท้จริง
映し鏡に
人類の映し
มันก็คือแค่เงา
過ぎない。
鏡に過ぎない。
เล็กๆหรอ
我々の自由、
我々の自由、
โอ้
救済、
救済、
栄光、
栄光、
ついえぬ希望。
ついえぬ希望。
今、
今、
แจ้งกำลังได้ถูกสร้างขึ้น
巨人が生まれる。
巨人が生まれる。
ในที่สุด คือง่ายๆคือเหมือนมีตัวที่เลยซื้อไว้ เขาบอกว่าเออไลฟ์การแข่งขันในสนามซูเปอร์ฮีโร่ฝ่าผู้เวล เอส เอ็ม อี โปรดเลือกคนที่ เน้นที่คุณสนับสนุน เออไม่รู้นะมันเล่นยังไงนะแต่เออผม เออชื่อโลมกับนิงเหรอ ผมปวดให้นิงก็แล้วกันนะ แล้วแต่เฮลเดี๋ยว ลมหนุ่มหนุ่มหนุ่มสาวทั้งหลายจะทำให้เขาทิ้งวัยรุ่น แล้วก็ไปไปดูโอเคกูเอานี้ดีกว่า นอนนะเดี๋ยวเดี๋ยวกูกูไม่ทันกดเลยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ราชาชนะมันเล่นยังไงอะ <coughs> ก่อนจะไปเล่นน่าจะมี part สองว่ะเกมนี้น่าจะมี part สองอะดูดูท่าจะต้องมี part สองแล้ว โอเค โอ้ โอ้พี่ใหญ่ดูสิไม่บอก เออบอกว่าโปรดอยู่ในฐานะเป้าหมายสามารถใช้โอเคมา เฮ้ย เฮ้ยกางเกงในฟอร์มแพมเราเล่นเราเล่นเล่นน้องน่ารักดีผมก็เลยเลือก ถ้าไม่น่ารักผมไม่เลือกหรอก ผมว่าไม่มีใครมานะ เล่นไงวะ อีเชี่ยได้ปืนมาเฉยโอ้หวัดดีไอหุ่นเวร มันมันมีอะไรให้วะ มันบอกว่าให้ทำตามวิธีการเล่นใช่ปะ ไป <laughs> ตัวจีไดไหม เดี๋ยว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 มึงจะฆ่ากูใช่ไหมโอ้โห คนดูคือ คนดู Hostile Hostile super mecha champion คือกูจะตายไหมวะ อุ้ยเออเอออ๋อ เรียกตัวเหี้ยไหม ไฟฟ็อก super machine champion ไฟฟ็อกก่อนไอ้นี่ไฟฟ็อกไป โอ้ยกูไม่โดนกูไม่โดนกูไม่โดน กดเออห้าเมตรใช่หรอ โหดจริงเลย มึงเป็นตัวนางเอกหรือเปล่าวะไอ้เหี้ยระเบิดหุ่นตาย บัญเชิญสำเร็จเข้าแข่งขันสำเร็จไอ้นี่คือการทดสอบใช่ปะ ปวดกรอกชื่อแน่นอน ชื่อผมมันต้องคุรุมิใหม่ใหม่กูต้องเอา เอ็ม เอ็ม สองดิ เอ็ม เอ็ม กูยังไม่ข้ามมาคาราสาม ใช่เอาไอ้เหี้ยได้เมื่อกี้ มาคารอบสองโอเคเรียบร้อย ไม่นั่นเราเอาเป็นเนี่ยชื่อผมเลยทีม ทีม เอ็ม เอ็ม สองไป หวังว่าผมจะเล่นเกมนี้โหดนะถ้าเกมนี้มันหนุกจริงผมจะเก็บมันไว้ต่อ ทีม เอ็ม เอ็ม สอง ชื่อที่ชื่อที่คู่ควร สวัสดีเฮ้ยว้าวสวยๆบอกบอกเพื่อให้คุณฟังแชร์สกอร์ หนึ่งก็ได้เดี๋ยวผมขอเวลาแป๊บนะ ไอ้นี่เคยเรียกภาพประหยัดพลังงาน เอช ดี ประหยัดพลังงานเอา เอช ดี นี่แหละเออ โอ้โห โอ้ยเมืองอย่างสวย เดินได้ด้วย ทีม เอ็ม เอ็ม สอง <laughs> ชื่อผม เฮ้ยสวยจัง มันบอกว่าให้เริ่มจับคู่กันคือกูจะต้อง คือง่ายๆใช่ปะกูขอดูหน้ามึงหน่อยได้ไหมหน้ามึงน่ารักดี หวัดดีไฟฟ็อกกูจำชื่อมึงได้มึงชื่อไฟฟ็อกใช่ปะ ผมจำเออเนี่ยเอ้ยน่ารักดี มันชื่อไฟฟ็อกผมจำได้อยู่ เออได้ตัวการ์ตูนอ่ะอยากได้ตัวการ์ตูนสักตัวมีแล้ว ที่บอกผมเอาตัวนี้ ไอเนี้ย ไปถึงกูจะทำตัวเป็นเหมือนผู้หญิงก็เถอะ ไอ ดี ผมติดไว้อยู่เนาะ เดี๋ยว ไอ ดี อาจจะติดไว้ไปให้แอดไป แต่ไม่รู้เกมนี้มันเล่นยังไงนะ ไป โอเคเกมนี้ก็ถือว่าดีนะอันเราจะเริ่มจัดการแข่งขันสักรอบมา เป็นการฝึกซ้อมและแข่งขันไปในเวลาเดียวกันซึ่งอย่างที่บอกดูวันพีซอยู่ ที่ที่กูดูวันพีซก็เพราะกูเออไม่รู้เรื่องหาอะไรกับวันพีซเลยไปเริ่มจับคู่แล้วก็เริ่มเล่นกันเลยไป กูว่าคนที่กูสู้มันต้องเทพเนี่ยวะไอ้ โอ้โหเกมกำลังโหลดแพมๆเลย นี่ลดเสียงเออภาพยนตร์ก่อน เดี๋ยวต้องปิดไมค์ด้วยไม่งั้นเดี๋ยวชิบหาย โอเคคนดูโชคดีผมปิดไมค์อยู่ผมว่าผมจะไม่เป็นไรใช่ปะ สวัสดีครับสวย สวัสดีผม คือตอนนี้ผมร่วมมือกับคนที่ชื่อว่าเมย์หนึ่งสองหนึ่งสี่สาม ไป เล่นไงวะ คุณกูทำงานแล้วเสียงไม่เห็นโหลดเหี้ยอะไรเลย standby ไม่มีเสียงเดิน <laughs> เออเนี่ยพอได้อยู่ สวัสดีเมย์ขอตามไปหน่อยนะ สวัสดีเมย์โอ้ยเมย์ โอ้ยทำไมมึงหน้าโอ้ยตอนนี้ขอดูหน้ามึงหน่อย ขอดูหน้ามึงหน่อยก่อนกูได้ลงสนามรบโอ้ย ไม่ต่างกันเลย โอ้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 ไอ้เหี้ยเกมแหลกเกมแหลกคือกูต้องเหมือน Call of Duty ใช่ไหมที่ไปต้องเก็บปืน โอ้โอ้มันยังไงวะ คือ มีย่องเบาด้วยวะ เกมนี้มันจะเล่นยากขนาดไหนเชียว โอเคกูมีปืนอยู่ไอ้ผู้หญิงนี่มีปืนเป็นของตัวเองด้วยวะ คือเหมือนกูต้องไปยิง monster แล้วกูจะได้หุ่นมาแล้วคือพอกูได้หุ่นมากูก็โหด ง่ายๆเกมคือง่ายๆอย่างนี้เลย อย่างที่บอกคลิปนี้ลงปุ๊บคนดูอาจจะรู้แน่ไอ้เหี้ยปืนเยอะใช่ไหม ซึ่งกูมีปืนพื้นฐานปืนพกพื้นฐานกูไม่ไม่กูไม่เอาปืนนี้ ไม่ กูหวังว่าดูในแผนที่จะไม่มีศัตรูมา โอเค เปิดที่อะไรกูเก็บไปก่อนแต่ไอ้เหี้ยกูไม่รู้เลยมันเล่นยังไงกูกูมาถึงกูก็เล่นเลย ปืนนี้ limited แน่ เก็บไว้บาซูก้าไว้ด้วย รีบเก็บปืนดีกว่าอันเนี้ยเก็บอันนี้ อันนี้อันนี้ใครมันตีกันกันแน่นอนไอ้เชี่ยเชี่ยมีคนตีกัน กูมีกีตาร์บุ๊กมา กูบอจิเดอะล็อกไอ้เหี้ย กูไม่เปิดไม้แน่อยู่ไหนมันบอกมีการตีกันด้านนอกใช่ปะคนดู คนดูได้ยินปะ กูว่าไม้พัง เฮ้ยเพื่อนกูนี่ อ๋ออีกีตาร์มึงโดนเงี้ยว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  เฮ้ยเกมดีนี่หว่า เก็บไงวะ อุ้ยเฮียเล่นเยี่ยมจริงนะ เอาเหี้ยเสือกทำเพื่อนกูเอาเอาเอามาทำอะไรตรงนี้ เออกูต้องเก็บกระสุนละไอ้เหี้ยอย่าอย่ากูดีมึงโดน เอ้ย ใช้ปืนไฟเผาเลยปะ ข้อเสียคือกูจะเก็บไอ้นี่ยังไงคือกูเก็บไม่ได้เว้ย กระเป๋ากูของเต็มเหรอเออ ไม่อะของไม่ได้เดี๋ยวกูจะเก็บของมันยังไงวะ อุ้ย เพื่อน ระวังห่าง airdrop โอเคมี airdrop อยู่แถวนี้เยี่ยมเลย เฮ้ยตอนที่ผมก็เรียก Call of Duty มา airdrop เป็นตัวเหี้ยระดับหนึ่งที่คอยช่วยทำให้พวกกูชิบหาย ว้าว มึงมามึงโดนกีตาร์กูว้าวหุ่นกูใช้งานได้ละมึงตาย เกมนี้เหมือนจะเป็นเกมเอ่อ fight เกเตอร์กันในอนาคตมากกว่ามึงโดนกีตาร์กูเล่นแน่ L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  เอากีตาร์กูต้อง restart เอง เว้ยกูยิงกูยิงปิดฉากก็ปังไอ้เหี้ย กามัน ตายยากชิบหายเลยเหี้ย เปิดกล่องไง คือคือกูไม่รู้มันเปิดกล่องยังไง มันบอกจดกดเพื่อเรียกหุ่นแต่กูไม่เรียก คือปัญหาแรกของกูเลยคือกูเปิดกล่องยังไงก่อน เพื่อนมึงเปิดกล่องได้ไหม อ๋อ โอเครู้วิธีเปิดก่อนแล้วมันจะมีปุ่มเล็กๆโอกีตาร์คนไฟ <laughs> ไอ้นี่กีตาร์ของวัจจิเดอะล็อกเนี่ยผมเชื่อไว้ วัจจิ ฉันเชื่อในพลังของเธอ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันเอาหน้าต่อตากูเลย เออโอเคเปิดเบียร์โอ้ เซเล่ <laughs> พอพอเหี้ยพอ พอกับมุกนี้เหี้ยมันมาแล้วมาปังไปดิหุ่นกูไอ้เหี้ยโดนหุ่นกู ไอ้เหี้ยกูโดนตีบ้างรอบเนี้ยกูไม่ใช่หุ่นแน่ กูต้องฟาร์มติดเพื่อน My friend เขาฮาเลมี please เอาเพื่อนกูเป็นไรวะ เออกูจะตายแล้ว เพื่อนกูจะตายอยู่แล้วจะใช้ระบบการแปลงร่างกูรีเลือด เดี๋ยวกูได้หุ่นสำรองมาอ้า กูเสือกกูก็ได้กล่อง ขอกระสุนหน่อย เดี๋ยวช่างมันกูหามันไว้มันอยู่ไหนไอ้เหี้ยกูเด่นแน่เลย เอองี้กูก็เด่นดิมึงโดนกู เฮ้ย เอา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 มาดีมาดี <laughs> ถึงกูจะไม่ได้หุ่นของจริงก็แต่กูเออเก่าไว้เก่านะจ๊ะตัวเองรับสมัคร กูจะออกจากกล่องไงเออช่างมันเถอะระหว่างนี้กูก็เก็บเออแบนเดดของเถอะกูกลัวเพื่อนกูจะตายเหมือนกันไอ้เหี้ย เพื่อนกู โอ้ โอ้ อืมโอ้ โอ้ยโดนยิงโอ้ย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 กากโอ้ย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 เอาตายยากชิบหายเลยไอ้เหี้ย เอ้ยนี่ตัวเหี้ยอะไรวะมันอ้วนๆอ่ะกูโดนครับอะไรวะเอามันยิงกันมันยิงกันใช่ปะมันยิงกันกูยิงบ้างอ่ะ เอาเอาเอาไอ้เหี้ยเดี๋ยวนะ แล้วใครวะ กล่องเสบียงเปิดกูของของหน่อย มันมันต้องอยู่ที่นี่สักที่หนึ่ง มันต้องอยู่ในที่ที่เออกูกูกูไม่ทำว่าให้กันเนี่ยกูว่าแล้วมัน มันอยู่ไหนสักที่หนึ่งกูจะตายแล้ว กูเจอมาแล้ว ไอตัวการอ่ะกูเจอแล้ว โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยกูจะตายอยู่แล้วรีเลือดรีเลือด อ้าย โอ้โหทำให้กูรู้เลยว่ากูกูเจอมือโปรเขาแล้วมึงตายไอ้ เด้ออยู่กับป้าดิขอขอของเลย เชี่ยมันใครมันเล็งวะ หาต้องหาตัวมันก่อน มันน่าจะเข้าอาคารได้ หุ่นยนต์น่าจะเข้าอาคารได้อยู่แล้วเนาะ หุ่นนี้ผมใช้มานานมากเลย ผมยังไม่เคยแปลงร่างสักรอบเลยเวลาเกมมันมีจำกัดใช่ปะเดี๋ยวนึง อันนี้กูเจอสาว รับสมัครมา มึงต้องเข้า จงเข้าร่วมฮาเลมฉันซะ ฮาเลมกลัวมึงเข้า <laughs> อ่ะทิ้งของดรอปของกล่าวอ๋อไอ้เหี้ยของเทพยัดของเทพเข้าตัว <laughs> คนดู เป็นอะไรที่เหี้ยมากเลย คนดูผมยังไม่แปลงร่างเลย มันมีวงบีบไปว่าดูอืม ดูสภาพพวกกูจะต้องเข้าวงแล้ว งั้นก็เหมือน Battle Royale ทั่วไปแหละก็ต้องเข้าวงวงเนาะ เราต้องไปพร้อมกันเพื่อนเราต้องไปพร้อมกันดูซิว่าเออระบบการโปรแกรมกูยังอัดอยู่ไหมโอเคอัดอยู่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครมันมันคือเป็น เมียมาที่โอ้ยเฮ้ยยืนโง่ตายเหรอ เฮ้ย มึงก็ยืนโง่เกินไป กูพูดจริง <laughs> มันยืนเกินไป ยานพาหนะความทนทานของยานพาหนะเริ่มชิบหายแล้ว รักษาหุ่นเออไอเทมกำลังฟื้นฟูเลยรีบฟื้นฟูเลือด เนี่ยเตือนไทยกูรีบเข้าเลย ไอเทมกำลังใช้ไอเทมฟื้นฟูโอเครีบฟื้นฟูสำเร็จเดี๋ยวเลือดกูหุ่นกูไม่เพิ่มวะ ทำไมเลือดหุ่นกูไม่เพิ่มวะดีเหรอมันต้องใช้อะไรวะ ถ้าใช้เดี๋ยวต้องกดนี้ก่อน เบอร์หนึ่งกูไหนวะอ่าอยู่กับกูแล้ว เบอร์หนึ่งกูเปิดโอเคเบอร์หนึ่งกูไม่ได้เปิดบังใครกูตกใจหมดเห็นตัวเหี้ยอะไรเปิดบังใคร เออ <laughs> เย้ยังโหด <laughs> กูขับรถไม่เป็นเพื่อน เพื่อนกูจริงกู อืมแต่กูไม่รู้ขับสเก็ตบอร์ดยังไงแต่กูอยากจะอยู่ในหุ่นนี้ก่อนเพื่อปกป้องเพื่อนกู เออกูเล่นไอ้เหี้ยกูอยากจะปกป้องเพื่อนกูก่อนมา ยังไง มี hoverboard ให้กูปะ ไม่มีไอ้เหี้ย โป โป เชี่ยเบอร์หนึ่งกูโดนเล่นเพื่อนกู จัดการมันซะ นิวอาร์มสตรองฆ่ามันโอ้ยโอ้ยชิบหายแล้วกู อาร์มสตรอง นิวอาร์มสตรอง โอเคกูเริ่มเชี่ยแล้วคุณกูจะพังแล้ว โดนกูโดนกูเออระเบิดเออมึงโดนกูเล่นบ้างเออตายคาหุ่นเชี่ยมันตายคาหุ่นเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มไม่มั่นใจแล้ว คนดูเริ่มไม่มั่นใจแล้วมันมีคนตายคาหุ่นใช่ไหมนี่หุ่นใครอ่านนี่ เขาปริศนาโดนโดนโดนกูเล่นโดนกูไม่ตายเลยหุ่นนี่หรอ ไอ้แป้ง ตกลงตกลงดิ เล่นไงวะเล่นไงวะกูก็กูก็ลืมกูเล่นหุ่นไม่เป็นเหมือนกัน ไอ้เยี่ยมมีบาเรียคุณ คุณจะมีบาเรียอยู่ อ้าทำลายกระสุนพอ โอ้ กูกูไปไอ้เหี้ยกูเจอคนเทพกูหนีละ กูไหวละ เอาปืนคู่กูกลับมากูจะได้เร็วขึ้น กูเห็นกูไม่กล้าสู้ แม้แต่หุ่นกูยังสู้ไม่ได้กูจะไปสู้ใครได้วะ ไอตัวเหี้ยเอ้ยขนาดกูสู้มันไม่ได้กูจะไปสู้ใครได้วะ กูไปแล้วเบอร์หนึ่งกูขอโทษ กูกลัวมันจริงๆ เฮ้ยคือคือกูต้องไปตีมอนใหม่ใช่ปะ เบอร์หนึ่งมาเลย เบอร์หนึ่งกูขอโทษนะแต่คือกูอยากหนี คือกูพูดจริงกูอยากหนีมากเลย โอเคกูคือกูเป้าหวังแรกคือกูกลัวตายแล้วมันมาหากูนะไอ้เหี้ยโอ้ ยิง ยิงก่อนเลยเป้าหมายแรกของกูโอ๊ยโอ๊ยมีเกาะกำบังโอ้ยชิบหายใช้กีตาร์บูมใช้กีตาร์บูมใช้กีตาร์บูมสิจ๊ะ มากลับมาใช้งานต่อได้มึงโดนกู แล้วไงวะแล้วไงวะมึงคิดว่าเก่าเหรอเก่าเหรอ กูยิงกาอากาศไป เนี่ยกูเก็บทุกอย่างมาเลย กูรู้มันอยู่แถวนี้ กูออกจากกลุ่มก่อนได้ป่าวะเดี๋ยวกูกลัวกูกลัวพลังงานของกูหมด โอ้ยเหี้ยใครมายิงอะไรใส่กูวะใครมายิงอะไรใส่กูวะ มันยิงอะไรวะโอ้โหย มันอยู่ตรงโน้นเลยเหรอ นี่มึงกล้ายิงใส่กูจริงไอ้เหี้ยกูอ้า คนดูกูเริ่มไม่ไหวแล้ว เกมจบยากที่หายเลยเกมมันเล่นกูพูดจริงๆนะกูไม่มีความรู้เกี่ยวกับเกมที่นี่เลย คืออย่างแรกคือกูเล่นเกมนี้ไม่เป็นเว้ยนั่นคือกูหยิบสุ่มๆมั่วๆมาอัดเพราะกูไม่มีเกมจะอัดแล้วเว้ย โอเคนี่คือกูเฉลยหมดแล้วนะคือกูไม่มีเกมจะอัดง่ายๆอะ หลังกูมีตัวหนึ่งฆ่ามัน ไอ้เนี่ยมันจะได้รับมันเล่น เออใครจะหุ่นใครจะแตกก่อนให้มันรู้ไปหุ่นกูนี่แหละแตกก่อนนี้นี้นี้โรด อ้า กูหนีอะ บนดาดฟ้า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 โอเค เป้าหมายคือคือไปตรงนู้นซึ่งไอ้เหี้ยแม่งฉากไม่โหลดไอ้สัตว์ <laughs> กูกูงงจริงๆ มึงดูหุ่นกูคูลดาวหนึ่งนาทีเหี้ยกูจะไปกูจะไปหาอะไรสู้วะ ไม่เหลือกันยี่สิบเก้าคนแล้วส่วนส่วนใหญ่แม่งคนเทพล้วนๆเลยแม่งโชว์เทพอย่างเดียวแล้วกูจะตาย เบอร์หนึ่งเพื่อนกูก็ไม่รู้ตายหรือยังไอ้เหี้ยเพื่อนกูไม่รู้ตาย โอ้ยคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปที่ยาวนานคนดูมีการฝึกสอนแล้วมีการเล่นด้วย คนดูผมถือว่ามีความสุขกับเกมนี้นะไม่ใช่ผมอัดคลิปแล้วก็เออเสียงมันไม่ออกนะขออัดคลิปแล้วเสียงออกเถอะกูไหว้ละ กูกูเช็คระบบคลิปแล้วเสียงมันออกร้อยเปอร์เซ็นต์ไป นี่ก็สองทุ่มแล้วอีเออกูจะทำอะไรวะ คลิปนี้จะลงวันที่ยี่สิบสามหรือเปล่าโอ้เชียวงบีมาวงวงวงมาวงต่อหน้าต่อตากูเลยแล้วคือคือเป้าหมายคือคือกูต้องไปตรงนู้นไง กูดูการ์ตูนด้วยดีกว่า ใครมายิงอะไรกันล่ะอ่ะ <laughs> มึงเจอกีตาร์บอสจีเดอะล็อกแน่ไอ้ กูที่ซุ่มยิงอยู่บนหลังคากูไม่รู้เหี้ยอะไรเลย กูกลัวกูตายกูเลยร้อยคนมันต่ำกว่านี้เอ้ยเพื่อนกูเออ กูกลัวเพื่อนกูตาย กูจะยอมเสี่ยงไปดู แล้วเพื่อนของกูกูจะลองเสี่ยงไปดู เชีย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 โอเคกูไม่เสี่ยงแล้วไปดีกว่า <laughs> กูกลับ กูอยากจะไปช่วยเพื่อนแต่กูเห็นหุ่นยนต์กูเลยหนีแม่งเลย ไอ้เหี้ยใครยิงกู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 กูไม่รู้ตัวใครยิงกู โอ้ยเหี้ยยิงอาจจะด้านนอกเลย เฮ้ยเกือบตายเว้ย คือกูต้องพยายามซ่อนตัวจากพวกมันด้วยไงแล้วคือกูต้องไปแบบ คือกูต้องไปแบบแอบๆไงเว้ยกูกูกูไม่อยากตายมึงดูกูเป็นหนึ่งในแปดอะแล้วคือเพื่อนกูตายแล้วอะกูกูกู กูพูดจริงเพื่อนกูตาย คนมันจะยิ่งน้อยลงกูต้องใช้หุ่นเว้ย ไอสัตว์เอ้ยกูเห็นแบบนี้ วงมัน วงมันไม่ใกล้ไม่ไกลนะ เชี่ยแค่กูเดินออกไปนิดหน่อยไม่เป็นไร มันบอกวงอยู่ตรงนู้นกูก็ต้องไปไอ้เหี้ย มันบอกวงอยู่ตรงนู้นกูก็ต้องไปอ่ะ กูกลัวกูตายมากเลยนี่กูเดินที่โล่งแจ้งอ่ะ กูต้องไป คือกูต้องไปเรื่อยๆใช่ปะ กูต้องออกมันมาแล้ว เชี่ยใครมันดักโอ้เชี่ยกูหนีแล้ว มันอย่ามาดักยิงกูตรงนี้ เอ้ย ไฮไลท์เกมกูจะเป็นยังไงกู ไฮไลท์เกมกูกูน่าจะเอาฉากเมื่อกี้ไปฉากตอนกูเจอเพื่อนแล้วกูหนีอ่ะนี่มันนะน่าจะประมาณยี่สิบเอ็ดนาทีที่แล้วเปิดประตูอย่างมีสติฮ่าฮ่าฮ่าแล้วกี่คนนะเฮ้ย นี่กับคนหน้าอีกแล้วเหรอ <laughs> จริงเหรอพอพอ คือเกินไปไม่ได้เลย โอเคนี่คือที่สุดท้ายที่สามารถรอดได้แล้วคือ กูพูดจริงนี่คือที่สุดท้ายที่กูรอดได้ กูกลัวตายที่ฝ่ายเนี่ยคนดูหรือเปล่าผมกลัวตายมากเลยนะ โอเคกูต้องหาที่ซ่อน น่าจะซ่อนได้ตรงนู้นน่าจะซ่อนได้ ตรงนู้นกูว่าน่าจะซ่อนได้อยู่ ที่เหลือกันสามคน อยู่นั่นคือกู กูจะรอดไหมวะ มันยิงมากูต้องแปลงร่างเลยนะเว้ย มันกูแปลงร่างเป็นน้องโยชิโนะอ่ะเออมันกูเป็นโยชิโนะอ่ะ ต้องเล็งตรงภูเขาเว้ย เห็นไหมที่กูไม่มี sniper มันอยู่ไหนวะ โอเคย่องก่อนย่องดิ กูต้องย่องเบาเว้ยเอาไอ้เหี้ยให้วิ่งเข้าวงอีกวงอะไรอีกวะมีวงที่เล็กกว่าเวกอีกเหรอ เฮ้ยรอดเป็นคนสุดท้าย yes number one รู้ใช่ไหมใคร number one อ่ะกูไงอ่ะ แปลงร่างให้ดูเลยเย้ เย้ค่านี้แหละคือ number one กูฆ่าได้สิบเอ็ดคนใช่ปะ เชี่ยกูว่ากูไม่ได้ number one แล้วว่ะ เฮ้ยกู มันสรุปมันออกแล้วคนดูผมชนะ กูนี่แหละโหดตัวเจ๊งกูอะเฮ้บอกแล้ว number one เลยเห็นไหมกูรอดได้แต่เพื่อนกูตาย <laughs> จะเป็นเรื่องที่น่าเสียใจจริงๆเพื่อนกูตายโอ้อยากถ่ายรูปมึงว่ะ ไปให้กูถ่ายรูปก่อนได้ปะ โอเคถ่ายรูปไม่ทันเสียดาย เอ็ม วี พี ได้รับ เอ็ม วี พี ครั้งแรกเพื่อนผมมึงมาเล่นเกมครั้งแรกนะได้ เอ็ม วี พี แล้วไปจบเกมมา ไม่ดีกว่าถัดถัดไปเลยผมกลับเลยอัปเกรดเป็นเลเวลสองมา เกมนี้เพื่อนผมก็เล่นเหมือนกันเว้ยเพื่อนกูบอกว่าเออมึงลองเล่นดูมึงลองเล่นดูไอ้เหี้ยกูก็บอกมันไม่โนกูกูโหลดมาเล่นโอเคมันก็ดูเหมือนกัน add เพื่อนกู add โอ้ยแล้วคือกูรู้ป่ะกูชอบสาวผมแมวนะหูแมว ผมพูดจริงคนดูผมชอบสาวหูแมวแล้วตอนนี้กูติดอนิเมะหนักๆเลยก็ว่า นี่คือครั้งแรกที่ผู้เล่นเข้าร่วมการแข่งขันหรือไม่ไม่ต้องกังวลสตรีมเมอร์ใช่กูสตรีมเมอร์กูคือยูทูบเบอร์กูมาอัดคลิป เฮ้ยพอ เออ มันสอนอะไรกูอีกวะ ไอ้เหี้ยกูไม่เริ่มสอบกูจะไม่สอบแล้วกูพักแค่นี้ ไม่กูไม่จับคู่ <laughs> กูจะพักก่อน เดี๋ยวค่อยมาจับคู่ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เลยคนดูซึ่งผมพูดจริงๆนะ น้องหูแมวน่ารักกว่าไอ้นี่ก็น่ารักเหมือนกัน ใช่แล้ว ตอนเริ่มเกมมาคนแรกที่กูเลือกคือคุณผู้หญิงเลยนะ <laughs> ผมพูดจริงคนดูผมไม่รู้เป็นอะไรกับไอ้สาวอนิเมะอะว่ามันน่ารักน้องน่ารักเกินไปขอขี่ได้ปะหุ่นตัวนี้ อืมขี่ไงวะหุ่นนี้ เลือกหุ่นปรับแต่งหุ่นไม่ต้องปรับแต่งหรอกประมาณนี้ก็เพียงพอแล้วมั้ง ใช่ โอเคคนดูสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้เลยคนดูใครที่ชอบหรือกดไลค์กด subscribe ด้วย สำหรับคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปหน้าคนดูสวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับกูเจ้าเนี่ยเป็นปกคลิปเว้ย แต่เอาไอ้ดาวโหลดเวนนี่ออกไปก่อน แล้วเดี๋ยวกูจะเอามันเป็นปกคลิปผมจะยืนอยู่ตรงนี้โดดเดี่ยวแล้วเป็นปกคลิปโอเคบ๊ายบายคนดูเจอกันใหม่คลิปหน้านะกดไลค์กด subscribe ด้วยไม่งั้นกูจะไปลากคอมึงล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นกดด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ